จิตกับขันธ์ห้า จิต จิตคือจุดกำเนิดของผู้รู้หรือจุดต่อมของผู้รู้ ส่งกระจายความรู้ออกมาเพื่อกระทบสิ่งภายนอก จะได้รับรู้ในสิ่งนั้นๆถ้าไม่กระทบหรือผัสสะ ก็จะมีแต่รู้เฉยๆไม่มีการรับรู้เกิดขึ้น อวิชชาปกคลุมจิตอยู่ เป็นตัวสมมุติสิ่งต่างๆที่จิตมีการรับรู้ขึ้นมา เพื่อจดจำแยกแยะสิ่งต่างๆออกมาเป็นนั่นเป็นนี่ จึงเป็นอัตตาตัวตนขึ้น เป็นโลกสมมุติขึ้น ทั้งที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่จิตไปสัมผัสมันเป็นสัจธรรมล้วนๆ เป็นอนัตตาติ คือเป็นสิ่งที่ไม่รู้ความหมายในตัวของมันเอง เลยตลอดมา อันยืดยาวนานต่อเนื่อง ไปตลอดอนันตกาล เพราะมีคำว่าติต่อท้ายอนัตตา เป็นวิมุตติ คือไม่สมมุติ เป็นโลกุตตรธรรม คือธรรมเหนือโลกสมมุติ อวิชชา จึงพาจิตมาสร้างโลก คือโลกสมมุติขึ้น มีต้นไม้บ้างภูเขาบ้าง มีคนมีสัตว์มีหญิงมีชาย มีสุขมีทุกข์ แล้วแต่อวิชชาจะสมมุติ ไป ภายในจิตยังมีอาการ ของจิต ซึ่งเรียกว่าเจตสิก ผสมอยู่ ซ่อนอยู่ภายในจิต เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันด้วยคล้ายๆน้ำ ยังมีคลื่นน้ำซ่อนอยู่ ภายใน เมื่อน้ำกระทบสิ่งใดคลื่นน้ำก็จะแสดงตัวออกมา จิตก็เช่นเดียวกัน เมื่อกระทบสิ่งใดหรือผัสสะสิ่งใด ก็จะเกิดอาการขึ้นทันทีเช่นเดียวกัน อาการนี้ก็คืออารมณ์หรือเวทนานั่นเอง อารมณ์มีอะไรบ้างล่ะ มากมายเหลือเกิน อารมณ์รักอารมณ์โกรธ อารมณ์โลภอารมณ์หลง รวมย่อๆลงมาก็เป็นสุขทุกข์ ไม่สุขไม่ทุกข์ อารมณ์เหล่านี้เกิดขึ้นเมื่อจิตผัสสะแล้วก็ยุบตัวลงไป ซ่อนอยู่ในจิตเช่นเดิม เช่นเดียวกับน้ำเมื่อกระทบวัตถุเกิดคลื่น แล้วก็ยุบตัวลงไปซ่อนอยู่ในน้ำเหมือนเดิม น้ำไม่มีอวิชชาปกคลุมอยู่เหมือนจิต จิตมีอวิชชา เมื่อจิตผัสสะสิ่งภายนอกเกิดอาการของจิตขึ้น อวิชชาจึงสมมุติอาการเหล่านั้นเป็นอารมณ์ต่างๆดังที่กล่าวมา เมื่อสมมุติขึ้นมาแล้วจึงเกิดความหลงในอารมณ์เหล่านั้นขึ้น เกิดชอบใจไม่ชอบใจ ปรุงแต่งสร้างเสริมอารมณ์ให้สูงขึ้น มากขึ้น ด้วยความอยากคือกิเลสตัณหา อุปาทานภพและชาติ โลกหรือขันธ์ห้า โลกหรือขันธ์ห้าเป็นสัจธรรมล้วนๆเป็นวิมุตติ เป็นโลกุตตรธรรม เป็นอนัตตาติ จิต เข้ามาฝังตัวในโลกหรือขันธ์ห้า เข้ามาทางวิญญาณขันธ์ จิตคือผู้รู้มีอวิชชาเข้ามารวมกับวิญญาณขันธ์ คือผู้รับรู้แห่งสัจธรรม ไม่มีอวิชชา ไม่มีอาการหรือเจตสิก เมื่อวิญญาณออกไปรับรู้ทางอายตนะหกตั้งขึ้น ผู้รู้แห่งจิต ก็เข้าไปผัสสะ เกิดเวทนาขึ้น ปรุงแต่งในเวทนานั้น ชอบหรือไม่ชอบ ปรุงแต่งเป็นอุปทาน สั่งให้วิญญาณออกไปแสวงหาทางอายตนะหกอีก ด้วยความอยากในตัณหาของตนเพราะจิตเป็นนาย กายเป็นบ่าวหรือขันธ์ห้าเป็นบ่าว สร้างสติปัญญามาควบคุมให้มันหน่อยเถอะจิต สติปัญญามีอำนาจเหนือจิต บังคับจิตได้ อบรมสั่งสอนจิตได้ ด้วยสมถะและวิปัสสนา ทำหน่อยเถอะพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ทางมาแล้วคือมรรคมีองค์แปด มีศีลมีสมาธิ ก็จะเกิดปัญญามาแยก สมมุติให้เป็นวิมุตติตลอดอนันตกาล ขออวยพร